สำหรับใครที่กำลังตามหาร้านเติมโรบัคราคาถูก ผมขอแนะนำ
ก๋วยเตี๋ยว
ช็อปเติมง่าย เติมไว ทันใจแน่นอน
สวอมไฟหายไปแล้วหนึ่ง เฮ้ย Ultimate Swarm Fire เอ้ยสัตว์กันแล้วอุ้ยโดนไปหนึ่งเดียว โอเคครับผมสวัสดีครับอยู่กับผมเลยคือคือวันนี้ผมก็จะมาเกรียนคนโดยการใช้ Ultimate Spider Monkey นะผมพี่อยากเป็นสไปเดอร์แมน ไม่ใช่แล้ว <laughs> ไปไปอยากเป็นสไปเดอร์แมนแล้วอันนี้มันสไปเดอร์มากี อ้าวชิบหายแล้วโอ้ยเพลงเนาะ Ultimate Spider เพิ่งปิดไปเมื่อกี้เนี่ยนะ โอ้ my gosh เริ่มจากแกก็ลุยไอตัวเอลิเอ็กน่าขยะแขยง เอื้อ โอ้คงจะคันเกินไป ต้องหาตัวที่ พอที่จะ พอฉันพอที่จะจัดการได้นะ โอ้โหมีคนจอยมาอีกแล้วอย่างนี้ก็ทำคลิปลำบากเลยสิ จะมาเกรียนคนนะไม่ได้มาเกรียน เอฟ ซี เฮ้ย แถวนี้มันเถื่อน ไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้หรอกนะ เฮ้ยมีใครแปลงร่างตรงนู้น ใครเนี่ยตาย เออ ตายไอ้เหี้ยฮ่าฮ่าฮ่าไม่รู้ เอฟ ซี หรือเปล่าแต่เขียนไปแล้ว ตายไปซะ ใครใครเสียงใครเปลี่ยนนาฬิกา มันมีมันมีคน เปลี่ยนเสียงนาฬิกาเอ๊ะนาฬิกามีคนนาฬิกาโอ้โหพูดอะไรวะน่ะ มีคนเปลี่ยนนาฬิกาเฮ้ยมีใครยิงกันนะ เฮ้ยเฮ้ยเจอแล้ว ไปแกโดนแน่ <laughs> ไหนแกนี่เยอะสติงไฟโดนไปหนึ่งทีโดนฉีดไปฉีดทุบไปหนึ่งแตก <laughs> เฮ้ยมาแล้วเจ็ตลีเหรอเจ็ตลีโดดโดดมาโดดมา skill X เฮ้ยโคมาสโตนโดนโดนโคมาสโตน ทุบไปหนึ่งต่อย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  ยิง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 ดักไว้ยิงดักไว้ ยิงดักไว้ยิงตูมโคมาสโตนตาย <laughs> เออ ร่างจะหมดแล้วจะหมดเวลาเกียร์แล้วสิ เดี๋ยวก็แปลงร่างใหม่ยังไงแล้ว <laughs> แต่เกมนี้มันรี restart ไม่ได้ไง มันทำแบบ restart แล้วแบตเตอรี่เต็มไม่ได้ไงอย่างนั้นน่ะ อดเลย เฮ้ยเฮือ โอเพลงกลับมาอีกแล้ว แล้วผมก็จะตัดไปตอนที่แปลงร่างได้อีกรอบแล้วก็ไปเกรียนต่อเลยนะผมไป โอเคนะผมก็มาอีกแล้วโอเมติกผมก็เก็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วปิดเพลงซะ ตายซะเอื้อฮ่าฮ่าฮ่าเอื้อตูมเอื้อ <laughs> พวกเจ้านั้นมันอ่อนนัก <laughs> หลังกาเด็กใหม่นี่มันสนุกจริงๆ ยิงใหญ่สไปเดอร์แมนนี่ติด อย่าขี้แตกทุบเลย เอาไม่ตายแล้ว พ่นใหญ่ขี้ปากไม่เน่า เอาเป็นไรเอาติดติดนะครับติดบั๊กแล้วติดใจผมติดใจผมดูดูเจ็ดเลยติดใจผม เป็นไงเป็นไงงงงงงงเฮ้ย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 ออกแล้วออกแล้วออกไปแล้ว โอ้โหโอ้ยบินบินหนีไปได้นะผมหลุดพ้นจากการจัดการของผมนะครับผม กระเรียนครั้งนี้เฮ้ยหิวมังกรซอ ว้าแกมานี่เดี๋ยวนี้วิ่งเร็วเกิน เฮ้ยหยุดหยุดหยุดเดี๋ยวนี้หยุดหยุด ยิงยิงยิงโอ้โหหยุดไม่ได้เลยใหญ่แค่นี้น่าจะหยุดไม่อยู่ มานี่หิวมังกรซอ เฮ้ยโอ้ยขี้เกียจวิ่งไล่แล้วนี่กูทุบทุบทุบเลยเฮ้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 ย โอ้โหแล้วก็โดดไกลด้วย เฮ้ยแปลงร่างคนนี้ มันงั้นฉันจะยิงตายตูมแหละโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยนี่ไงตีตีไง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 โดนไปดิ ฮิมังกรซอเหรอไม่ได้กลัวหรอกฮิมังกรซอก็ ต่อยต่อยต่อยไปเลยต่อยไปเลย เฮ้ยไปไหนแล้วไปไหนแล้วหายเอาหาย หายไปเลย เฮ้ยไม่ได้หายนี่อยู่นู่นอยู่นู่นไปแล้วไปแล้ว โอ้โหฮิมังกรซอ มานี่เอ้ยมาใส่กับฉันทุบหนึ่งพื้นหนึ่งทุบหนึ่งพื้นหนึ่ง ต่อยไหมล่ะต่อยปะล่ะเอาปะล่ะหืมหืมหืมฮิมังกรซอเหรอ ทำไม่เป็นนะดิทำบั๊กไม่ได้ดิเล่นในมือถือเปล่าเนี่ยทำบั๊กไม่ได้อ่ะ ฮัลโหลฮัลโหลเพื่อน ฮัลโหลเพื่อนมานี่มานี่มามานี่มา อือโอ้โหพลังแล้วก็จะหมดแล้วนะผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้โหคนเพียบเลยป่ะน่ะ โอ้โห พอหมดปุ๊บก็เพลงมาเลย สุดยอดไปเลยจริงๆนะเพื่อนนะจ๊ะ โอเคนะผม คลิปนี้ก็ ยังเอาอีกรอบนึงแล้วกันนะผมไปเดี๋ยวเราไปดูอีกรอบนึงเลยผมไปเลย
ก็จะมาจัดการ
ตูมหมายสอง ไปไหนไปไหนที่แปลงร่างแล้ว <laughs> ไม่มีทางชนะฉันได้หรอกเพราะฉันคือ Untimate Spider Monkey ยิงจิ้ว skill สี่ทุบพื้นตูมแตกอืมเลิกเป็นเอเลี่ยนเดี๋ยวนี้แปลงร่างซะแล้วก็ตายซะ โอ้โหเอาเอาเอา Swarm Fly เหรอ Swarm Fly เหรอ เอาเก่าปะล่ะเก่าเก่าเก่าหรือเปล่า Swarm Fly หายไปดิ Swarm Fly หายไปแล้วหนึ่ง เฮ้ย Ultimate Swarm Fly ใส่กันแล้วอุ้ยโดนไปหนึ่งโดน อุ้ยทุบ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 เออ โอ้ยเพลงก็มาจริงๆนะครับผมผมก็โดนจัดการด้วย Ultimate Swarm Fire นะเพื่อนๆ Spider Monkey นะผม ก็ถ้าซัดกันตัวตัวยังไงผมก็ว่าแพ้ Ultimate Swarm Fire นะฮะ เออ Spider Monkey ต้องหลบเท่านั้นนะผม Spider Monkey ถึงจะชนะโอ้โห เจอคนเจอคนเกรียนอย่างนี้ก็ต้องเจอ Ultimate Spider Monkey เออฮิตบาร์เกียนเหรอฮิตบาร์เกียนนะอุ้ย เอาอีกแก ไปครับผม Ultimate Spider Monkey Ultimate Spider Monkey ยิงยิงตายตายไปซะ เฮ้ยโอ้ my god จะติดเลยก็ติดเนี่ย บั๊กก็ดีเหลือเกินทำแก้บั๊กใหม่ แก้บั๊กเก่าเกิดบั๊กใหม่สุดยอดไปเลยเด็บ แล้วดันไปหนีไปเที่ยวอีกสุดยอดไปเลยว่ะ ครับคลิปนี้มีประมาณเท่านี้แล้วจ้าไปแล้วจ้าจิ๊กเจี๊ยบจิ๊กจิ๊กเจี๊ยบ